สวัสดีครับเขียวใบท่อมนะครับ วันนี้มา แนะนำเรื่องนะครับการใช้ หน้าไม้นะครับ Cobra System อาร์ เก้า แล้วก็ อาร์ สิบ นะ อาร์ เอ็กซ์ อะครับ X ก็คือสิบอะเลขโรมันนะในการยิงปลา นะหลายคนเอาไป เออเอาไปใช้ป้องกันตัวแต่ว่า มันก็ ไม่ได้ป้องกันสักทีนะครับเอาไปยิงปลาได้ไหมได้นะครับ แล้วแต่ท่านจะเอาไปยิงอะไรก็แล้วแต่ท่านนะ มันเป็นของของท่าน ตัวนี้นะครับ Cobra ก็อุปกรณ์ก็มีมาให้นะครับมีลูกมีอะไรมาให้ครบนะครับอ ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะ ท่านลองไปเปิดดูแล้วกันนะครับผม มีรีวิวไว้แล้วนะครับว่าของแถมของอะไรมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้มาเน้นเรื่องการยิงปลาเลยแล้วกันนะ ผ่านท้ายนะตัวนี้ เป็นของผมเองนะครับสะสมไว้นะ ก็ต้องเก็บไว้ในกล่องอย่างนี้นะครับไม่ค่อยได้ยิง ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ Red Dot นะครับ Red Dot ตัวนี้เป็นโพลิเมอร์นะ ก็ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ยิงปลาก็โอเคนะเพราะว่า ยิงปลาเนี่ยใส่ scope แล้วมันยิงยากนะครับต้องใส่ตัวอย่างนี้แหละนะครับจะยิงง่ายหน่อย เพราะว่าถ้าท่านอยากจะอัปเกรดเป็นอะไรก็แล้วแต่ท่านแล้วกัน นะก็ เขาจะมีศูนย์เรืองแสงมาให้นะครับสามเม็ดตรงนี้ ด้านหลังนี่ก็เหมือนกันนะครับศูนย์ตัว วี เวลาประกอบนะครับ ก็ดึงควิกล็อกนี่ออกนะ ใส่ ลิ้มลงไปเลยนะครับ แล้วก็กดควิกล็อกเข้าไป ประกอบง่ายมากนะครับ ก็ประกอบง่ายตัวนี้ นำไปไหนมาไหนสะดวกนะครับแยกเป็นสามชิ้น ใส่กระเป๋าไปได้เลยอ่ะ ยิงปลาใช้ลูกแบบไหนนะครับ ก็ใช้ลูกแบบนี้แหละครับลูกแบบที่แถมไปนี่แหละนะ ลูกอย่างนี้ นะครับ ใช้แบบนี้นะก็ ลูกเนี่ยมันถอดเปลี่ยนหัวได้นะครับ ผมต้องใส่โอริงไว้ตัวนะ ใส่โอริงไว้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับใส่เข้าไป นะ ก็เอาเปลี่ยนนะครับใส่หัวยิงปลานะ หัวแบบนี้ก็ได้นะครับยิงปลาเนี่ย นะ รับรองนะครับเข้าไปแล้วเนี่ยดึงไม่ออกแล้วครับ ติดแน่นอน ขันเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับ จะพอดีเห็นไหม นะครับ ไม่หนุนนะเห็นไหมฮะไม่หนุนไม่รองนะครับลูกผมใส่ไว้ข้างล่างนะครับ พอดีเป๊ะนะ ตัวนี้ก็อยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ย รอกล่ะติดยังไงนะครับขออนุญาตเอาลูกออกก่อนนะครับเพราะว่า มันคม รอกติดด้านข้างนะครับ ขาจับรอก มีมาให้ นะครับมีขายไม่ได้มีให้ ท่านถนัดซ้ายถนัดขวาก็เลือกเอานะครับรางพิคาตินี่มันมีมาให้สองข้างอยู่แล้ว นะ มองเห็นไหม ติดอย่างนี้ ก็จะขวางนะครับ อย่างนี้ นะก็จะหมุนได้นะท่าน เลือกติดให้มันเหมาะสมกับตัวท่านเองอะ ถ้าท่านจะติดฝั่งนี้ท่านก็ต้องสลับรอกเอานะ ผมติดฝั่งนี้แล้วกัน เข้าอย่าง ตามองไม่ค่อยเห็น นะ เห็นไหม รอกท่านหมุนจะติดอย่างนี้ผมก็อย่างนี้นะครับหมุนอย่างนี้ได้เลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับไม่ ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนนะครับ เนี่ย ตัวนี้ท่านก็ตามจับตรงนี้ใส่ให้มันหลังๆหน่อยนะครับตรงนี้เป็นพลาสติกนะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ มันไม่ใช่เหล็กนะครับมันก็แข็งแรงแต่ว่ามันหมายความว่ามันไม่แข็งแรงเท่ากับเหล็ก ก็อย่างนี้นะครับ สายท่านก็ดึงมาผูกด้านหน้าเนี่ย จะยิงปลาก็ได้เลยนะครับ อาร์ เก้า กับ อาร์ เอ็กซ์ นะ Adder ไม่ได้นะ Adder ไม่มี magazine นะครับ โอเคนะหายสงสัยนะสำหรับ ท่านที่สอบถามมานะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสงสัยเรื่องไหนก็สอบถาม นะครับเรื่องหน้าไม้นะครับเราใช้งานจริงนะครับ ก็มีความเข้าใจเรื่องหน้าไม้นะครับถ้าสงสัยตรงไหนก็สอบถามมาแล้วกันนะครับหรือว่าก็กดดูคลิปเก่าๆก็ได้นะครับลงไว้เป็นร้อยคลิปแล้วมั้ง ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ